สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนทุกท่านนะคะ นักเรียนคะมาเจอกับครูเอเหมือนเดิมนะคะอ้าวพรุ่งนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันแรกแล้วที่เราทำบุญกันและเป็นวันสูงอายุด้วยนะคะใครอยากขอพรผู้ใหญ่ขอได้เลยในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ป้องกันตัวเองกันด้วยนะคะมาเจอกับครูเอในสัปดาห์นี้ก็คือโลกไร้พรมแดนนะคะวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการสื่อสารและประโยชน์ของการสื่อสารนะคะการสื่อสารก็คือการพูดคุยกัน การเจรจาการพูดการคุยทางโทรศัพท์หรือพูดคุยปากเปล่าแบบเจอตัวต่อตัวแบบนี้นะคะ นักเรียนมารยาท มีมารยาทอะไรบ้างมีมารยาทในการพูดการฟัง นะคะการสนทนาต่างๆจะต้อง 1. พูดจาไพเราะพูดจาอ่อนน้อมพูดจาให้สุภาพนักเรียนพูดเวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะถ้าทำอะไรผิดก็ต้องขอโทษครับขอโทษค่ะไม่แย่งกันพูด พูดจา ไม่พูดหยาบคายครูบอกเสมอว่าห้ามพูดหยาบคายคนนั้น เป็นไงคะมารยาทดีไหมไม่ดี ไม่พูดเสียงดังไม่ตะโกนนะคะ คำหยาบครูเคยได้ยินบางคนด่าเพื่อนนะคะอันนั้นเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของการสื่อสารคือให้เรารับรู้ข่าวสารต่างๆมากขึ้นเลยนะคะ สะดวกในการ ยังไงคะติดต่อสื่อสารหรือเรา อยู่จังหวัดกาญอยากจะคุยกับคนเชียงใหม่มีญาติอยู่น่านเชียงใหม่อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปเราคุยทางโทรศัพท์เลยนะคะหรือต่างประเทศก็ได้เราก็คุยทางโทรศัพท์ง่ายมากเลยนะคะ สะดวกด้วยแล้วก็ โทษก็คือ อาจถูกล่อลวงได้ในข่าวผิดๆนะคะมีข่าวผิดมากมายเลยทางทีวีการพูดต่อกันผิดๆการสื่อสารกันผิดๆนะคะเยอะมากเลยนะคะ แล้วเวลาบางคนก็แชร์ต่ออะไรต่ออย่างนี้เขาก็สามารถจับได้คือผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะอันนั้นนะคะ แล้วการสื่อสารเราใช้โทรศัพท์มากๆเป็นไงคะตาพร่ามัว ตาเสื่อมสภาพนะคะ นักเรียนจำไว้เลย จะต้องดูให้เป็นเวลาใช้โทรศัพท์ให้เป็นเวลานะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้เล่นสงกรานต์ระวังตัวกันด้วยนะลูก เวลาออกนอกบ้านพก แมสไปทุกครั้งเลยนะคะ สวัสดีค่ะ